มาดู5เหตุผลหลังผมใช้ตัว iPad Gen 11 มาราวๆ 3-4 เดือนแล้วนะ จะครบแล้วนะครับ ซื้อมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวทุกคนถามถึงมากว่าเป็นยังไง งั้นมาฟัง5เหตุผลว่าหลังจากซื้อมาแล้วตัวเนี้ยทำไมถึงเป็นรุ่นที่ยังน่าซื้อมากๆรุ่นหนึ่ง และขอแง้มๆว่า iPad Gen 11 ตัวนี้ซื้อได้ในราคา 9,000 นิดๆเท่านั้น ในทุกคลิปวิดีโอของ ZZT เราปักตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายด้านล่างให้เรียบร้อยแล้วนะ และอยากจะแง้มให้ฟังว่านอกจากได้warranty ของแท้ประกันศูนย์ คุณก็อาจจะมีโอกาสได้โปรโมชั่นสุดพิเศษลดสูงสุดถึง 20% นะครับ หรือ 2,000 บาท เข้าไปเช็คได้ที่ตะกร้าด้านล่างนี้เลย เหตุผลที่ 1 ราคาที่สมเหตุสมผลใช้งานได้นานกับความคุ้มค่าระยะยาวในราคา 9,000 กว่าบาท เฮ้ย บ้าไปแล้ว มัน clickbait ไปหรือเปล่านะ ปกทำไมมันเปิดมาอย่างนี้ ทุกคนครับ อย่างแรกเลยนะ คุณจะได้ในราคาเนี้ยคือ 2 กรณีนะครับ ถ้าคุณซื้อผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในตะกร้าด้านล่างตรงนี้นะ ตอนนี้ Shopee เนี่ย X กับ YouTube Shopping อยู่นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยแล้วอยากได้โปรโมชั่นนะครับที่สามารถซื้อได้ในราคาใกล้เคียงและกันบวกลบเนี่ยผมว่าไม่เกิน 400-500 บาทหรอก หรือประมาณ 10,000 นิดๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นราคานี้คุ้มค่า คือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับการที่คุณกำลังจะได้ iPad ในแรมเริ่มต้น6 กิกแล้วก็ storage 128 กิกนะครับ คือปกติแล้วด้วย storage ประมาณนี้ใน iPad Gen 10 ก่อนหน้านะครับ คุณก็เรียกได้ว่าต้องขยับเงินขึ้นมาจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก 2-3,000 บาท ถึงจะได้ storage นี้ แต่ไม่จำเป็นสำหรับ iPad Gen 11 ครับ เพราะว่าการที่ผมบอกว่าราคาสมเหตุสมผล มันสมเหตุสมผลตั้งแต่ราคาศูนย์และ 12,900 บาทนะครับ กับการได้ 128 กิกก็ค่อนข้างจะใช้คำว่าถูกกว่ารุ่นก่อนที่เคยเปิดตัวมาอีกนะ และด้วยโปรโมชั่นที่ซื้อผ่านคลิปวิดีโอนี้ฮะ ถ้าคุณซื้อไม่ทันช่วงโปรที่ได้ราคานี้ก็จะยังมีพวกแบบ 7.7 วันที่ 15 ของแต่ละเดือน แล้วก็รวมไปถึงวันที่ 25 หรือวันเงินเดือนออกของแต่ละเดือนด้วยเช่นกันนะครับ ได้โปรโมชั่นนี้ไปแน่นอน หรือถ้าใครได้ดีกว่านี้หรือได้น้อยกว่านี้หรือยังไงก็มาอวดกันด้วยนะครับ เพราะบางคนอาจจะได้น้อยกว่านี้ แต่ได้ส่วนลดของแถมนั่นนู่นนี่top up เพิ่มขึ้นไปอีกก็ไปลองดูราคาเพิ่มเติมและเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลย ไม่ได้ขายของครับ เพราะว่าการที่เราปักตะกร้าตรงนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะ make sure แล้วว่าถ้าคุณสั่งซื้อผ่านตรงนี้เนี่ยคุณก็จะได้สินค้าแบบที่เป็นของแท้ประกันศูนย์แน่นอน ถ้าคุณไม่มั่นใจในการซื้อออนไลน์นะครับคุณเข้าไปเช็คผ่านตะกร้าด้านล่างตรงนี้ได้เลยและเป็นเหตุผลแรกครับที่ใช้คำว่าการที่ได้ประสิทธิภาพความคุ้มค่าแล้วก็ราคาต่างๆที่ได้มาเนี่ยโหกล้าพูดได้เลยครับเป็นเหตุผลที่ 1 ที่โคตรจะดีจริงๆสำหรับ iPad Gen 11 รุ่นนี้ ทีนี้มาขยายความของเหตุผลที่ 1 กันหน่อยว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับความคุ้มค่าในระยะยาวๆครับเหตุผลที่ 2 นี้คือประสิทธิภาพที่แรงมาก การใช้งานที่ลื่นไหล แม้ไม่ใช่รุ่นโปรก็ตาม iPad Gen 11 เนี่ยมาพร้อมกับชิปเซ็ตที่เป็น Apple A16 Bionic ครับชิปเนี้ยค่อนข้างมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าแรงแน่นอนกับการเล่นเกม การใช้งานตัดต่อ การเปิดแอปพร้อมๆ กันได้หลาย ๆ แอป และล่าสุดครับมีการอัปเกรดใหม่ล่าสุดที่โอเค มันยังเป็น beta อยู่แต่ถ้าได้อัปเกรดแล้วนะครับใครที่กำลัง plan จะอัปเกรดนะครับเป็น iPad OS เวอร์ชัน26 เนี่ยคุณค่อนข้างมั่นใจได้ว่าคุณใช้งานได้กับ iPad Gen 11 ได้ลื่นไหลแน่นอนนะครับแล้วอีกอย่าง Apple Intelligence ก็จะได้มาด้วยเช่นกัน ต่อให้ไม่ใช่ภาษาไทยก็อยากลองอะเนาะและด้วย RAM 6 GB ROM 128 ครับก็ใช้คำว่าค่อนข้างเพียงพอกับการใช้งานในระดับของการเป็น iPad เนาะจุดเด่นที่ผมไปลองมานะครับอ่ะอย่างแรกเนี่ยไปทดสอบการตัดต่อวิดีโอคนที่ใช้ iPad ส่วนใหญ่ก็ตัดต่อวิดีโอผ่าน CapCut หรือแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับผล test จากการไปตัดต่อเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับในระหว่างการตัดเนี่ย iPad จะเป็นแท็บเล็ตที่ใช้คำว่าเสถียรที่สุดในการตัดต่อแบบเอาฟุตลากเข้านั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเพราะว่า iPad เนี่ยจะเป็นแบบ solution แรกนะครับที่พวกนักพัฒนาแอปพลิเคชันตัดต่อเนี่ยก็จะเลือกใช้ในการแบบพัฒนามาเพื่อรองรับใน iPad ให้มันรวดเร็วที่สุด แล้วก็เนื่องจากว่าคนใช้ iPad ค่อนข้างเยอะเนาะการใช้งานแบบพวกแอป Third Party ต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกพัฒนามาเพื่อ iPad จริงๆ มันก็เลยค่อนข้างจะรวดเร็วกว่าแบบแบรนด์ Android อื่นนะครับต่อให้ผล test จากการแบบ render จะใกล้เคียงกับแบรนด์ Android อื่นแต่ระหว่างการตัดก็สำคัญเหมือนกันเวลาเราลากไฟล์เข้ามาอะไรเงี้ยอันนี้ก็เห็นเป็นจุดเด่นจริงๆว่า iPad เนี่ยรอบนี้ทำได้ดีจริงๆ เรื่องการเล่นเกมผมไม่มีข้อติเลยเพราะเล่นได้ดีจริงๆครับ ROV PUBG Genshin Impact เนี่ยไม่มีปัญหาเลย แต่อาจจะเป็นแบบกรณีอย่าง Genshin Impact หรือเกมที่ค่อนข้างจะใช้ทรัพยากรเกมค่อนข้างสูง มันจะมีอาการร้อนให้เห็นแน่นอนนะครับถ้าเล่นหนักๆกันเนาะแล้วก็รวมไปถึงเวลาเรา export วิดีโอนานๆเนี่ยก็จะมีให้เห็นนะครับแต่จุดเด่นของเขาจริงๆคือการกลับมาเย็นให้มันไวที่สุดนะครับก็รุ่นนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน ก็นับว่าเป็นแท็บเล็ตรุ่นหนึ่งที่ใช้คำว่าลื่นไหลกว่ารุ่นอื่นๆใน rate ราคาเดียวกันจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นเกมการตัดต่อวิดีโอนะครับการเปิดแอปหลายๆแอปพร้อมกัน แล้วก็จะมีคำถามในก่อนหน้าที่ยังไม่เป็น iPad OS เวอร์ชัน26อะนะเพราะว่าหลังจากที่เป็น iPad OS 26 เนี่ยมันก็จะเปิดแอปหลายๆแอปในลักษณะคล้ายๆกับโน้ตบุ๊กได้หรือแบบ MacBook ได้อะไรเงี้ยเราก็จะพูดกันได้แล้วแหละว่าคุณใช้ iPad ในลักษณะแบบนั้นได้ดีขึ้นจริงๆ ถ้าเป็นตัว iPad Gen 11 ด้วยและชิปประมาณนี้ก็ค่อนข้างแรงครับยอมรับเลย มาต่อที่เหตุผลที่ 3 ครับ คือเรื่องของหน้าจอตัวเนี้ย 10.9 นิ้วจอใหญ่มากนะ เป็นจอ IPS ครับ แยกชั้นแล้วก็อีกอย่างเนี่ย คือจอตัวเนี้ยเป็นจอที่เหมาะกับการแบบเรียนออนไลน์ดูหนัง หรือแบบชอบใช้งานแบบแนวนอน อันนี้จะพูดอย่างนี้เลย เพราะว่าเวลาเราปรับไปเป็นแนวตั้งนะครับ โอ้โห เวลาวิดีโอคอลเนี่ย อันเนี้ยให้เป็นข้อพิจารณาไว้หน่อยแล้วกันก่อนอื่นเลย เพราะว่าผมเนี่ยแอบหงุดหงิดอยู่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าคุณใช้แนวนอนอยู่เป็นประจำอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆ และจอของ iPad ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าการแสดงผลของเขาเนี่ยมันสวยมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราเสพสื่อเนี่ยเราอยากได้จอที่มันแบบคมชัดเต็มตาอะไรเงี้ย จอในขนาดประมาณเนี้ยค่อนข้างดีอยู่แล้ว การใช้งานร่วมกันกับ Apple Pencil เนี่ยจะใช้ได้แค่ 2 generation คือ USB-C แล้วก็ Gen 1 เท่านั้นนะ แค่นั้นเลยนะครับ คุณจะไปใช้ตัว Pencil Pro ไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าใครงบน้อยหน่อย แล้วก็อยากได้แบบฟีเจอร์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็จะมีพวกแบบ third party อย่าง Goojodoq หรือ Stylus ทั่วไปที่ตอบสนองดีๆหน่อยอะไรเงี้ย เน้นจดเลคเชอร์ทั่วไปเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเนี้ยไม่ได้รองรับกับการแบบใช้งานวาดรูปสวยๆ หรือแบบใช้ผ่านแบบ Apple Pencil แบบหนักๆอะไรเงี้ย คือเน้นแบบจดเขียนทั่วไป อ๋ออีกอย่างหนึ่งเนี่ยข้อดีของ iPad คือการที่หาซื้อเคสที่เก็บปากกาคีย์บอร์ดหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยง่ายมาก คือนี่เป็นจุดเด่นที่ผมว่าแบบ Android หลายๆ รุ่นเนี่ยทำได้ยากมากนะ คือไม่ต้อง search อะคุณเดินตามตลาดทั่วไปคุณก็เจออะแต่บางทีถ้าคุณแบบแต่ถ้าเป็นแท็บเล็ต Android เนี่ยก็อาจจะต้องนั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยมันจะมีป่าวะต้องซื้อแค่ออนไลน์เท่านั้นจริงๆอะไรเงี้ยเออเป็นจุดแบบเด่นของ iPad จริงๆนะเหตุผลที่ 4 ครับโอ้ เป็นจุดเด่นที่ดีขึ้นมากว่าเดิมจริงๆ คือแบตเตอรี่อึดครับ รอบนี้เนี่ยอึดมากนะ ใช้งานได้เต็มวันเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่ใช่รุ่นที่อึดที่สุดนะครับ แต่หลังจากใช้งานจริงๆเนี่ยราวๆแบบ3เดือนเนี่ยพูดได้เลยว่าตัวนี้อยู่ได้ตลอดทั้งวันเลย ถ้าดูหนังต่อเนื่องเนี่ยคืออย่างต่ำๆคือ 9-10 ชั่วโมงเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าผมลองนั่งดู Netflix แบบไปต่อเนื่องเลยแบบหลายๆ EP เนี่ยเกือบจบอะโอเค มันอาจจะมีช็อตที่เราต้องแบบพักอยู่แล้วแหละ ดังนั้นก็เกือบจบตลอดทั้ง 10 ตอนเลยอะไรเงี้ยค่อนข้างดีมากนะครับ อีกอย่างนะ คือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยโอเคแบตมันอาจจะเหมือนจะลดไวนะ แต่ว่าผมว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ ลดประมาณสัก 1 ชั่วโมงจะลดประมาณสัก 17-20%แต่ข้อสังเกตอย่างเดียวคือชาร์จไม่เร็วมากนะ คือไม่ถึง 20 วัตต์ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นก็ให้เป็นข้อพิจารณาใหญ่ๆเลย โอเคแหละแบตอึดก็จริงแต่ชาร์จไม่เร็วก็ทั้งนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ต้องเลือกตัวหัวชาร์จดีๆให้เข้ากับตัว iPad ด้วยนะ และเหตุผลสุดท้ายครับ เหตุผลที่ 5 กล้องดีเกินคาดแหมอันนี้เป็นจุดที่ตอนแรกผมไม่ให้เป็นข้อเด่นของเขาตั้งแต่ตอนที่ผมรีวิว แล้วก็ทำเปรียบเทียบกับตัว Xiaomi Pad 7 เนาะตอนแรกก็คิดว่ามันก็กล้องสวยนะ แต่ก็ไม่คิดว่ามันสวยในระดับที่เอาไว้ใช้งานจริง ๆ ได้อะไรเงี้ยแต่รอบนี้นะผมยอมรับว่ากล้อง Ultra Wide ของเขาเนี่ยพอโอเคแหละมันวางตรงกลางก็จริง มันอาจจะแบบเน้นไปที่งานใช้งานแบบแนวนอนจริงๆอะไรเงี้ยแต่พอผมได้ใช้ตัวนี้ในการ video conference บ่อยๆอ่ะเฮ้ยผมรู้สึกว่าคุณภาพที่แบบหลายๆคนเริ่มแบบเฮ้ยกล้องสวยนะใช้ตัวไหนเพราะว่าปกติแล้วผมจะใช้กล้อง conference เนี่ยผ่านตัวแบบ MacBook ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ผมเปลี่ยนไปใช้เป็น iPad อย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย iPad Gen 11 กล้องสวยใช้ได้เลยนะ จนคนชมอ่ะพูดง่ายๆว่าในงานของการถ่ายวิดีโอแบบระดับแบบ 4K 60 เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับคือพอจะใช้ได้เลยแหละโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้ระดับแบบมือถือตัวท็อปๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ากับการที่เทียบว่าเป็นแบบแท็บเล็ตในราคาแบบไม่แตะหมื่นอ่ะโหทุกคนได้กล้องระดับนี้ค่อนข้างจบจริงๆ กล้องหน้าก็โอเค 12 ล้านพิกเซลมี Ultra Wide เนี่ยการที่ได้เลนส์ wide เข้ามาแล้วความละเอียดประมาณเนี้ยจบครับสำหรับการเป็นแบบ iPad จริงๆ พูดถึง 5 เหตุผลแล้วก็ต้องพูดถึง 5 ข้อสังเกตเช่นกันแต่ไม่ถึง 5 หรอกก็ให้เป็นข้อสังเกตใหญ่ๆนะครับคือบั๊กที่ยังเกิดขึ้นในตอนที่ผมทำรีวิวก่อนหน้ามันก็ยังมีอยู่นะเป็นจุดเด่นที่ทุกคนก็ยังพูดกันอยู่นะครับผมใช้คำว่าจุดเด่นเพราะจริงๆมันแบบเป็นจุดที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันบ่อยจนมันจะกลายเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็เครื่องร้อนค่อนข้างไวอันนี้ยังไวอยู่นะยังไวจริงๆนะครับเวลาเราตัดต่อหนักหรือแบบเล่นเกมกราฟิกสูงๆนะไม่ใช่จุดขายของเขาอ่ะต่อให้แบบกลับมาเย็นไวขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเล่นหนักจริงๆอ่ะก็ต้องพิจารณาเหมือนกันนะ USB-C เนี่ยมันเป็น USB-C เวอร์ชัน2.0 เวลาถ่ายโอนไฟล์เนี่ยช้าไปนิดนึงแต่โดยรวมก็พอใช้ได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้มาด้วยความที่ว่านี่คือ iPad OS ครับทุกคนนี่ Ecosystem ของ Apple ใช้งานได้กับทุก Ecosystem จริงๆ ถ้าคุณมี iPhone MacBook ยังไงคุณก็ต้องเลือก iPad แหละ มันตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ยิ่งถ้าซื้อผ่านตะกร้าด้านล่างนะครับ เราไม่ได้ขายของนะ แต่ถ้าใครแบบอยากจะชัวร์มากๆ จริงๆ make sure ว่าซื้อผ่านร้านด้านล่างเนี่ย ซื้อผ่านตะกร้าตรงนี้เนี่ย แล้วแบบเป็น YouTube Shopping อ่ะ X กับ Shopee โดยตรงก็ไปจัดกันได้เลยครับ เราได้ส่วนลดพิเศษมาให้ด้วย ไปตำกันแล้วมาอวดกันด้วยนะ